เล่เมียว่าเข้าไปเดี๋ยวใจลงจากเสียเดียวอ่ะ จีนหวานเออ พอก็จะรับเรียบร้อยก็ ไอ้เจ้าของร้านป้าเมียจีนออกมาออกมา ตุ้มจีนมันว่าก็คงนะที่รู้เฉียกเมียว่านะว่ะ ปุ่นว่ามาปลื้มไหมกูก็ว่ามาปลื้มไหมเออ อันนี้แต่นี่จีนมันไม่เชื่อมันกำเลยอันว่าเจ้าร้านออกไม่ออกกำกองเมียมันกำกองเมียเออพอกำตึงจีนดังจีนว่าแยกแม่กี้ออกแต่ห้องอ่ะเจ้าลังไปนี่ออกแต่ห้องแยกพี่ได้บางนี้นี่ว่าถากาวเฉยๆนี่ยังเหนียวเหนียวอยู่เลยนี่เอ๋ไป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 มา ปาปนเลย ให้ยาให้ไต่ห้องนั่งเราด้วยเว้ย สรุปแล้วรับผมเป็นแสดงเป็นศิลปินด้วยไอ้ว่าหลับแน่นอนอยู่แล้วครับด้วยว่าเมตตาสงสาร แต่ก่อนจะเป็นนักร้องต้องพบกับหัวหน้าวงก่อนโอ้เหรอฮะเออไปรอข้างล่างก่อน นี่มันเจ็ดวันแล้วน้องกินได้เจ็ดวันแล้วที่เรามาอยู่ในป่านี้
กี่วันแล้วพี่ทอง
เจ็ดวันแล้ว เจ็ดวันแล้วแกมันกินอะไรที่แกจับได้แล้วนะ แกไปได้ละสัปดาห์หนึ่งแล้ว ยังไม่ได้ยาเลยแต่ยาต่อกล้องได้มันไม่เห็นตัวนี่สำคัญต่อคือมึงเสือกู กล้องในป่ากล้องไม่เห็นตัวนี่จักริดเราไม่ใจหลอกรู้ได้จริงกันเออกล้องไม่เห็นตัวสำคัญนะแกอันไอ้รอโต้กล้องไม่เห็นตัวตดในรถตัว ไม่เห็นตัวเออไม่เห็นตัวแต่ว่ามิ้นตุกที่ แรกเราตดนั่นสิดีอ๋อไม่ปลื้มบุญนั่งแรกกับตด แรกเสียจะบุ้งไม่ตดมั่งให้รู้ที่ว่าบุ้งมันอุดเลย เก่งเป็นออกมากูติดได้เมียไม่ปลดตด
ใครอ่ะ
ผมมันไง
ทำไมได้เมียเพราะตดอะพี่ทอง
คือผมจีบีจ้ามันแต่แรกกันในแกงว่ามันไม่จอบกับกูมันจอบแต่กับอบตกับผู้ใหญ่กับนายกมันมันน่ากวนไม่รอ อันนี้กูจีบมันไม่ได้ จำเพื่อวันนั้นมันเป็นนางไหว้ปลาในบูธกูก็ไปไหว้ปลากันคนอยู่กันเต็มในบูธอยู่ๆมันกูกูกราบปลาตึงตดตั้ง ตดนั่นเออตึงตอนนี้คนแก่อันแรกกันนี่ว่าก้อยตดว่าที่ว่ามันจัดไม่รู้วันมันตดในบูธกูเสียสละเจตนาเพื่อกูยกมือว่าผมนี่กับตดก็ตูดนะครับนะ ออกมาจากนอกโบสถ์กูมายืนกล่าวมันอยู่มันมาถึงวิ่งกอดกูเลยจอยมันว่ากูเป็นผู้เสียสละ เป็นผู้ชายสุภาพบุรุษเต็มตัวเนี่ยคือความรักตดกรรมเทพรู้ยันแม่ พี่บร ตดกรรมเทพ เฮ้ยอย่าพอเป็น
จะทำไงดีพี่ทองช่วยคิดหน่อยดิคะ
ปนี้นะแก้ว แก้ว จอยมึงรับดูราตัวเด้ มึงรับดูราตึงกูนี่เป็นเอ่อผู้ช่วยดูราก็อยากโลโก้ไว้เป็น ผู้ช่วยดูรา เออนี่แต่บอกว่ามันเป็นผู้ช่วยตำรวจ ให้มึงเป็นดูรากูรำดูราตอนเดียวดูรามันจำรำหายต้องเออมันต้องมีครูมีเชื่อแล้วมึงมีเชื่อไหมหรอกูไปสวดเร็วโม่ไว้หรอวังพ้นคนที่มาวัน เชื่อดูราไม่ใช่เชื่อเอ็ด
ก็มันนี้ตอนเดียวกูนี่นะแก้วนะ ใจมึงส่งกลุ่มอ่ะ
ไอ้กดนี่ตรงเออ ก็ตรงกลุ่มเอง
เออ ตอนเดียวมึงส่งกลุ่มดูรานะมาลงไหนมึง
ได้ ก็ตรงเองก็ได้ตอนเดียว อัน
อ่าไอ้ต้มป้าน้องไว้ใจไปนอนติดใต้ต้นใจนู้นก่อน
พี่ต่อทางนี้ก่อนค่ะ
มาน้องตอนนี้แก้วก็จับลูกมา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 พา เรานอนกันตรงนี้ก่อนน้องนอนตานู้นพี่นอนตานี้ ชอบว่าร้อย เออจริงลุงตั้นไม่รู้ล้มทำไมลุงตั้น ลุงตั้นเออแรกร้อยตายลุงตั้นกูชอบบอกว่ามาพบนายนั่งเลยก็เย็น มาหมดได้อ่ะ ข้าวละบายอ่ะ คอยลุงตั้น มาแต่ที่สะกิด นั่นลูกมาแต่กูเกล่ากูปังกูเปล่าย้อน อยู่ไม่ได้เพราะสงครามนี่มาอยู่กันนี่ก็มาที่ยาลาเนี่ยนะ ลุงบุญตันเออก็มึงไปเอาเครื่องไหว้ครูมันจะคุยจำไหมอ้ามได้ได้ได้เอาเลยมั้งแก้วมาปลูกดอกเทียนลาวก้าวเปล่าอ่อนมวยเป็นเคยเออเดี๋ยวกูร้องไห้ อ่า อันเอาไม้ปลอมดูราไม่แจ่มรำไม้หายโลกกูราเอาจานมาตั้งเล่าก่อนให้ต้มเร็วๆจานตั้งเล่า เอาหมูต้มไก่ต้มมามาบูชาครูหมอจังเว้ยครูหมอ ให้นายเชี่ยวเวลา กินหมูเป็นนี่ดูรากู เอาไม้ปลอม เอานุกแล้วกู มักปลูกตกเทียนเล่าก้าวเปล่าอ่อนมวนเป็นเคย รำให้อ้ามเลย พี่น้องที่นั่งอยู่หน้าลุงตอนเดียวจันที่มีเชื้อดูราอย่านั่งเฉยๆนะครับหน้าเว้ยๆขึ้นมั่ง ไอ้กลุ่มมอเนี่ยมาจับลุงตอนเดียวนะ อ่าเนี่ยปลอมเนี่ย นี่หมูเอ็ดเป็ดไก่ลาวข้าวอ๋อได้เลือดตอนเลยลาวลาวข้าวกู ก็รักเมื่อแล้ว ไอ้โต โตเออ
ว่า
อยู่ไหน
เรื่องโบโซลาลา ลา บอกว่า สายันสวรรค์ สาววันแท้กี่รู้จักกัน ขี่ไปทุกสิ่งสันสานขี่รถจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไป ทางเดินก้องไปก้องมันก็จะกับเธอจะไปจมหลันขี่ไปพร้อมกันจักรยานที่เด จากลูกชายของโกโก้ บ้าพอแล้วแหละ
เออก็ไปรำดูได้แม่แม่ได้ได้ว่า รำให้อ้ำคืนนี้ก็คุณนักใจยศกันก็คุณทุกคนทุกท่านไม่ต้องรีบรับนั่งไม่เลือกไปน้องเออ นะนั่งเลือกป่าได้ผมคอยบอกเอง เดี๋ยวไม่ต้องรีบรับรำให้แม่ได้เลยคืนนี้
เนี่ยเจ๊ตะกุยนอนลาว
อ้าว มัวกับเคยหันแล้วกู ก้าวไปเปลี่ยนเครื่องดูราก่อนฮะ
ยังรังรังตัวใจเลยเตยมาชวนชวนให้พี่ใจรัก ชอบจริงหลังให้แม่มาก็รับรองไม่โยละไม่ใจงบนะ เป็นเครื่อง โอ้โอ้ โอ้ยไม่แรงเลยแม่ คนอื่นมาดูราลูกแก้ว กราบสวัสดีนับแม่นะ
ค่ะ
อ๋อ ใช้รักตี้
รำร้อยดูรานี่นะ
พาไปรำลงของเราที่น้องนะ ร้อยยังดูรา ยังเป้กูแล้วแล้วจัด ฮ่านี่มาดูรามาแล้ว วันนี้รำให้แม่ได้แล้ว ในวันนี้ได้ใบใจ
นี่ดูราอะไรไม่ทราบครับ
ดูราลูกแก้วครับ
เจอนะต่อยลุ่มนะ
งานจะบ้าตะกุกบาวาเดียน
ในโรงเรียนที่ว่าปลอดที่ ว่าอ๋อ อ๋อ
ก็ป้าไปที่ไปน้อยหมอ
ไม่มีใต้ยังมาเทวาตุระ โรงเรียนที่แกกับกูที่
เอาลงเล่น
ไอ้ไม่เหยียบเลย โรงเรียนที่ กรดเซ่กันนะ
เออ กันแม่มตำยนต์เนอะ
ใช่นั่นว่า
ดูราเลยตำเป็นจริงกับยนต์
ให้กูตำต้มกูไม่จะว่าโตทีหลัง
ว่าดีที่ต้องว่าจมผู้ใหญ่มั่งจมผู้ใหญ่กัน
นี่
เออ เปลี่ยนแม่มโลกหมด ปีตายโอ้ โลกหมดน่วงเตื้อไม่เชื่อแหละบ้านหลวงนี่ หวามดีดีไม่ได้ กูกาดรวยมาจับลุงไว้เดี๋ยว
ไอ้ ไม่ท้องหรอก ฮึ
ใกล้ใจมาจกโบสถ์กลางโลกนั้น ใกล้ใจตำโบสถ์กลางโลกนั้น
เดี๋ยวนั่งมาตั้งใจกลางโบสถ์ก็หลับ
ไม่ต้อง ไอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหเล่นกันคนอย่ายับยับลูกหลานตักเพลงนี่ลูกหลานไร ไอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตันจื้นแกสัตว์นี่แกนอนแล้ว ใครใจมากกัน อันนี้ตันจื้นแกนอน
ไอ้ ซอยแกรงกดดัน ไปแกรง
ตุกสัตว์เลย
เออดีเลยลูกครูมอดูรา กับกูนี่ใครไม่ตุลาแล้ว มึงรู้ไหมทองมึงได้โยบายโยบหลอกเคย เครื่องบินตกที่ภูเก็ตก็ตายแค่รอยมึงรู้ไหมลูกว่าใจมึงไม่ตาย
รู้แล้วครับ
ใจไม่ตาย
เราก็ไม่ได้ไปกับโต โตหรอก
กับกูนี่ไม่เคยตุลาอย่างมา น้ำในอิงครูหม้อไม่พุทธ ในกรุงนอกมือเต็มเต็มจอกเต็มเต็มจอก ไม่โทษ
ทำไม่โตกัน
แม่อิงปลากัดตังกรุงมาอิงกู ครูตื้อครูหม้อปลากัดกับครูหม้อนอกกรุงมาแล้ว กับกูไม่เคยตุลาแล้ว
เบาเบาเบา เออ จะเจิมวัวจนในโรงไม่ตี แกไปบ่อยนี่นั่นจะเจิมไม่ตีได้ลงไปป้า กูเจิมไม่ต่อเดียว กูทำให้ได้ตกตอง กับครูหมอดูราช่วยอย่าหลอกลูกลูกไอ้ตอง มึงรู้ไหมลูกมึงติดหวนแต่มึงบนไม่แกลูกเออ มึงบนไรล่ะลูกพอผมบนให้ลูกเจ้าผมได้ชอบนี่ลูกเจ้าทำไรทำหน้า เห็นบนให้ได้ชอบแล้วพี่คนมันทำได้ถึงชอบ เราอันนู้นกินมั้ง กินเป็นรัว ทำปีตรงนั้น ถึงพอปีนี้ได้รับชอบมั้ง ไม่ไหวลูกไม่โต กับครูหมอดูราไม่โต มึงบนให้กูกินหมูใช่ไหมตังอะลูกแล้วพอลูกหมูตันเบื้องตังเร็วทำไมกินเองแม่ ใจโอ้ลูกกู นี่ครูหมอช่วยเหลือลูกหลานนิดที่ปัจจุบันลูกเหยียบเส้นได้ไหมบอกได้ลูกไก่เป็นเส้นปักบอกผมอยู่ไหนอยู่บนควนไก่ลิงกันแม่ลิงเส้น ก็ลูกมาก็ลุด ไม่โตลูก ไอ้ โอเค ดังจอยไม่รู้แกงปลา ไอ้อย่าดังเท่แกงหัวล่วงใหญ่ได้นอน รับมาจอยดูเร็วรับก็ปล่อยรับคนเลย นั่งมาเล่นก่อยนอนคนเลยไม่ได้ดูลูกหลานกันเลยมาเลยนั่งมั่ง ไอ้